สวัสดีครับวันนี้วันที่2ิเดือน3ามเาพนันแล้วปด EP ที่หกคลิป2ครับกลางกลางกลางสามตาพิกาเววิญญาณังนินจาวานินจาจังวาเตียนินจาจังวันเตียมนินจาจังทุกคังวาตังทุกคังว่าตีทุกคังวันเตียมนินจาจังทุกคัง ปาลีนามะตะกรังกะรังนุตังแต่ว่านุปปาลีตุงเอตังมะมะเอโตมันตมิงเอโตเมอัตตาทิโนเอตังมันเตตัตมะเอตังบิโกเวยังกินตีรูปังอัติตาคาปาถูปานังอแต่ว่าตังวายังวาอราลิกังวาตุภูมะวายนังวะมณีรังวายัญตุเลตันติเกวะต่มังรูปังนีตังมะมะนีโตมันตมิงนั่นีโตอัตาธิเอตังวันเตยัตตาตาปังตัมปัญญาตตาตาปังยังกินตีเวนะ อาติตาคะนาปัจจุบ so. nah ันนาตตาวาไพรังวาโอราลีกังวาดุูุมาไวนันวาปณิวายันตุเลตันทิเกวะสัตปาวิรณาณีตาบมานีตัวว่ิงนาณีตัววาตาติเอวะมาตังยะถาปุตังถามะปัญญายะตตาปัญญากิติตังลาติตาคะปัจจุบันนาอตตาวาไพรังวาโอราลีกังวาดุูุมาไวนังวาปณิวายันตุเลตันติเกวะ สามตาตังยาณีตาม妈นีโสมะสิงหนาณีโสวัตาติเอวามาตังยะตาบูตังมามาปัญญายัตตาบังเอกินติสังราตีตาคาปะจูปันนาตรังวาไปตรังวะราลิกังวาะถูมาวาอินังวาปัญญาวะเยตุเรตันติเกวะสัมเบสังกาลาเอตังม妈ณีโสมัสสิงหนาณีโสอัตตาติเอตวามาตังยะตาบูตังสามาปัญญายัตตาบัง กินขีวิญญาณัตตีตาคาป่าจูปานาตระังวาวิจังนังวาโอลาลิกังวาตุกุมาวายนังวาปนิวายันตุเลตันติเกวะสัมังเวนยานางนีตังวามานีถวัตตวิบิงนานีถวัตตาติวามาตังยะตาบุตังตัมมะปัญญายะตาต่างังเอวาต่างังวิโกเวตุตวะลีอาสาวะโกโลปะตมิงปิงนีวินาติเวตาตึงปิงนีวินาติสัญญายะปิงนี้ินาติตังเลตุปิงนี้ินาติวิยานาง အမင်းဘိက္ခူသေဝိနာသေဝိနာသာတာင္နိလာတာသေဝိလာတာသေနိလာတာဘိမုတမိတိယာနာဟောတုကိနာသတိဝုတိတံဘောမတလီယကာလကာနီယနာဗလံအတိတာရာတိပစာရတိသီသမောဝေတောကောဝါအတမနာပါတဝိခိယာဝိကုပပတောပတိတံအနိနန္တုဟိမမိတပါနဝေယကာလနိတမိပါယာဝေနပါတဝခိယာနာမိကုအ มุปะทายาอาสาวิหิติทานิมุติติโตติหมดที่สิบสี่บทส่วนมาสมัยตูดีว่างมมตูตทางเองกัางต้องมียังม้กงว่าดักเกตูนี่ยาราติกระปีแล้วมันถึงมาวันนี้มาตาพี่กูทางหน้าตั้งนิ้วปะ แตตามาเตีพิคุตเตีตาพีวาหลังเตตัดีตโรกะตตุยเทวดายิเยนะตันทิปิตาหัวตัวันตังทตนายยะพิคุตังคตาอาตาโขจะตุนังตุทาวาทะกาตะกิกานังเดวานังอิตาตะหัติอาตาโขภระวาตะเกตุยาติกะปีละวันสิงมาบินีมาตาพิคุตังคนะตันทิปจามาเตีิคุตเตีตาพีวาหลังเตีตัดีตโรกะตะตุยเทวดายิวเยนะตันทิปิตาหัตุวันตังรัตนายยะพิคุตังคตา ยันนุนาวมยันติเยพะกวาเตนุปะตังกามายามาอุปะตังกามิโตวาพะกวาโตตานิเกปัสเตกาตาเยตาเยยามาเตอระโกตาลีวตาเยยะตาปิมาหามาลาปุริโตตมิโตวาปาหังปาตาเยยะปะสตาทิตังวาปาหังตมิเยยะเอวะมีวะสุธาวาเสสุเทวะสุอัตตระหิตาวะโตปุตตาโต ลาโปลาหังตัวตโคตาเดวตาวะตั้งอภิเทวาเอกามันตังอัสุเอกามันตังนิตาโกเอกาเทวตาเะว่าตัวนเกย์มังคาลังกาปติมาตมาโยปะวะมัตตมิญเทวากายาตัมะคาตาอาคาตตังหะอิมังตามาตะมะยังทาอิตาเยวะอัปปะลาชิตาตังราติเอกวะปะราติวดาอาะวะโตัวนเกย์มังคาลังกาปาติตากะวิกาวุตมาตา หังตุจิตตังอตานุโอชุกามะกังตุตาละทีวะนีนิคับหะเทวาอินทกิยานิระขันติปัตทิตาปิอาจจะควะเวลาเทวตาพระวัตถุแตนี้เยี่มังกาลังอาบาสีเจรวากีลังเจรวากีลังอินทากีลังโอุหังจะมามีชาเตจัตันติตุทาวิมาลาจักโกมาตา တော်ထန်တာသ ूर နာကားဒီရကောဘလာဒီဝါဘောကသောသိငယ်ငင်းမန်ကားနာကားသည်ရဲ့ကေ